บอกออกมาทำไม เอ๊ะกูได้ กูสามารถตัวคนแบบออกมาได้นี่ อันนี้สมูข่อยจะได้เบิ่งนี่นี่ รู้จัก เจ้ตัวน้อยเย็นว่าเออ แค่เล่มเดียวนี่นี่ บางคนนี่เข้าใจว่า รหัสผู้ใดมุนี่ เพราะว่ามันมีหลายคนอ่านเบิ่งกันนะว่า อ่านเบิ่งแล้วก็เล่นกันว่ากูว่าบ่จบ ทั้งนอกก็เล่นทั้งในก็เล่น กูว่าบักนี่ เรียนวิชานี่ชุดนี่ คณะนี่เอกนี่บ่จบแน่นอน กูเบิ่งแล้วกูเบิ่งน้ำหนามาแล้วเบิ่งหนังหนามาแล้ว บ่จบแน่นอน จำไว้นะ จำไว้นะ เราเบิ่งดีๆแต่ละคน เราเบิ่งอยู่ดินี่อาจารย์เราเบิ่งอยู่ดินี่ เข้าใจไหม เบิ่งลูกศิษย์ว่าลูกศิษย์เสี่ยวยังไงดีนะ เห็นไหมแล้วเบิ่งบรรณานุกรม ได้ท้ายให้บรรณานุกรมตัวท้าย เดี๋ยวใส่แว่นขยายก่อน เดี๋ยวท้ายตัวบรรณานุกรมมาให้นะ นักว่าเอาเบาว่าสู่ มันมีอยู่ในสังคมเฮานะเขาเจ้าเอิ้น รู้จักไอดอลอยู่ป่ะ เออแล้วตอนนี้มึงเป็นไอดอลอยู่ เข้าใจไหมบักหนวดงาม มึงเป็นไอดอลอยู่บ่ต้องโกน เข้าใจไหมมึงเป็นไอดอลอยู่ เข้าใจไหมเบิ่งเอารอด กูรู้แล้วว่านี่เกิดปัญหา ในหมู่บ้านเอื้อทอนสกลนคร ร้อยพ่อพันแม่เนาะ เข้าใจไหม เก่งกับไผได้แต่จะเก่งกับกู ติกี้กูเป็นลูกจ้างสูเข้าใจไหม กูย้ายออกมาอยู่กูผู้เดียวแล้ว อย่ามากวนตีนกู แม้กระทั่ง ผู้กำกับเข้าใจไหม ถ้ากูเสพยาบ้าเข้าไปในปากกูนะ ยิ่งกูทิมเลยเข้าใจไหม แต่ขออย่างเดียวความเร็วทั้งท้องถนนเข้าใจไหม สมหัวคุ้ย โคตรแม่มึงเสียเท่าไหร่วะ ด่าคนเนี่ย